สวัสดีเป็นทางการครับผมหมวดอูครับ ชื่อจริงชื่ออุทัยแก้วสมบัติครับ เช้าๆก็มาเรียกท่านลุกปลุกท่านตื่น Guten Morgen Good morning How are you 你好你好 こんにちは こんばんは <laughs> สบายดีครับพี่น้องครับ เศร้าๆนะทุกเช้ายังไม่เช้าก็มาพ้อหน้าพ้อตากันอืมเป็นอย่างเนาะผู้หมวดว่าสัน ทักทายครับพี่น้องครับ รู้จักกันทักทาย วันนี้จะมาคุยเรื่องอะไร ความมุ่งมั่น เป็นพื้นฐานแห่งความสำเร็จ มันมีมานานหรือยังล่ะครับมีมาโดนแล้วครับกี่ปีแล้วครับ ถ้าจะอยู่ใน บ้านเราปัจจุบันนี้พศอะไรครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใช่ไหม กี่ปีมาแล้วครับ ถ้าพุทธศาสนาก็ถ้าในพุทธศาสนาก็ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ปี ความมุ่งมั่นคือพื้นฐานแห่งความสำเร็จ เฮ้ยจริงเหรอจริงครับ อ่ะ สวัสดีครับพี่ถาครับ พี่น้องที่อยู่ใน ในพุทธศาสนาที่เคยได้ยินเคยศึกษา ประวัติศาสตร์ใช่ไหมครับ สมัยผมเป็นเด็กเป็นนักเรียนเป็นเด็กๆจำได้ อาจารย์ไพรัตน์หรือคุณครูไพรัตน์ ขามธาตุแกจะพาร้องเพลง แกก็ร้องเพลงว่าพระพุทธเจ้าคือสิทธัตถะ สุโธทนะคือพระราชบิดา พระนางสิริมหามายาเป็นพระราชมารดาของพุทธองค์อืม ก็คือเป็นกำเป็นลำนำเป็นทำนองเป็นคล้ายๆมันเป็นนิยายเป็นนิทานนิยายตำนานต่างๆเขาเล่ามา คือยังไง พระพุทธเจ้าท่านมีความมุ่งมั่น ความมุ่งมั่นคือพื้นฐานในความสำเร็จพระพุทธเจ้ามุ่งมั่นตั้งแต่ไหนครับ หลังจากที่พระพุทธเจ้าท่านเผชิญอะไรครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกเขาหาทางพ้นทุกข์ อืมหาทางพ้นทุกข์หาทางดับทุกข์ก็ออกการเขาเรียกว่าไปการไปค้นหา ค้นหายังไงนะครับ หลังจากที่ท่านมีความสุขอยู่ในครับ อยู่ในวังเนาะ อยู่ในวังทุกสิ่งทุกอย่างโดน พ่อก็คือพระพุทธเจ้าสุโธทนะ เอาให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มันไม่สามารถพ้นทุกข์ได้ท่านไปเจออะไร ไปเจอคนเกิด ไปเจอคนแก่ ไปเจอคนเจ็บ ไปเจอคนตาย ทุกสิ่งทุกอย่างท่านก็ไปเจอมาตลอดเอ๊ะมันทำไม มันเป็นยังไง ท่านก็ออกไป ออกไปบวช พอไปบวชเสร็จแล้วไปไงบวชแล้วก็ยัง ไม่พ้นแล้วไป ก็เรียกว่าไปทำทุกกิริยา พี่น้องจำได้ไหมถ้าพี่น้องอ่านประวัติศาสตร์ อ่านประวัติเนาะ ท่านก็ไปบำเพ็ญพุทธกิริยา บำเพ็ญไปไปมาจนผู้ง่ายคือไม่ว่าจะเป็นอดข้าวอดอาหารกั้นลมหายใจ จนสุดท้าย ผอมก็ลองกองเลย พ้นหรือยังยังครับ แต่ท่านมีอะไรมีความมุ่งมั่น มีความเชื่อมีความมุ่งมั่นมันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วครับ สุดท้ายก็อยู่มาวันหนึ่งครับ ระหว่างที่ท่านทำทุกกิริยาอยู่ก็มีนางอะไรครับ ที่เขาเรียกว่าทำ ข้าวมธุปายาส เออ เขาเรียกว่าไปเจอก่อนท่านจะเจอท่านก็เจอเลยเจอ ขณะที่ท่านกำลังบำเพ็ญอยู่ ก็เรียกว่ามี ในนู้นเขาบอกว่าเป็นเทวดา นั่งเรือ แล้วก็ดีดพิณ ติ้งตองติ้งตองติ้งตองที่ผมดีดเมื่อกี้ ดีดไป พูดง่ายคือก็ก็เรียกว่าทำสายพิณถ้ามัน เข้มเกินไปเสร็จปั๊บมันก็จะสายมันก็จะขาดก็เรียกว่าถ้าตึงเกินไปสายก็จะขาด ถ้าหย่อนเกินไปมันก็ไม่เพราะ สุดท้ายเลย ทางสายกลางมัชฌิมา พอมัชฌิมาหลังจากนั้นเสร็จปั๊บ ก็มีนางคนหนึ่งก็เรียก จะ อะไรเอาข้าวมาให้เขาเรียกว่าข้าวมาทุกปายาต สุดท้ายท่านก็ต้องเดินทางสายกลาง สุดท้ายเป็นไงครับ ก็กินข้าวที่นางนั้นมาให้ กินก็เลยอ๋อสุดท้ายก็ไปค้นพบ นะ ค้นพบวิธีทางดับทุกข์ เมื่อค้นพบวิธีทางดับทุกข์ก็คือ ห้าบุคคลแรก ที่พระพุทธเจ้าได้แนวความคิดก็เรียกว่าเบญจวัคคีย์ ที่ท่านไปเลยครับ ไปนำเสนอ ไปแบ่งปัน ไปนำเสนอไปแบ่งปันแนวความรู้แนวความคิดที่ท่านได้มาที่ท่านค้นพบมาก็คือความมุ่งมั่นพื้นฐานในความมุ่งมั่น ค้นพบกี่ปีนะครับ พระพุทธเจ้าใช้เวลากี่ปีในการค้นหา กว่าจะไปเจอหนทางดับทุกข์ อืมสองหรือสามปีไม่แน่ใจต้องกลับไปดูอีกทีหนึ่ง แต่ที่จำได้ก็คือตัวเองได้ได้ร่ำได้เรียนมาเสร็จก็เอาที่พอจำได้ พอจำได้ก็มาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังเพราะอะไรเพราะมันตรงกับเล่มนี้ มันตรงกับนโปเลียนฮิล <coughs> มันตรงกับนโปเลียนฮิลพื้นฐานแห่งความสำเร็จ ความมุ่งมั่นคือพื้นฐานแห่งความสำเร็จมันก็ไปตรงกับนโปเลียนฮิล ทำไมถึงตรงกัน นี่เขาก็กล่าวถึงพระศาสดาก็คือเขากล่าวถึงพระพุทธเจ้าด้วยเขากล่าวถึงมูฮัมหมัดด้วย เขากล่าวถึงพระยะโฮวาด้วยเขากล่าวถึงตอนไหนตอนที่ พระยะโฮวาอะไรที่ไหนที่ไปเอา บัญญัติสิบประการบนเขาสูง เหมือนกัน แล้วก็กล่าวถึงโทมัสอัลวาเอดิสัน เขากล่าวถึงหลายคนก็คือความมุ่งมั่นเหมือนอะไรครับ อาจารย์เฉลิมชัยบ้านเราเนาะ อาจารย์เฉลิมชัยโกศิพิพัฒน์ไม่ว่าอาจารย์เฉลิมชัยไม่ว่าอิคิตันเหมือนหลายคนที่เขามีความมุ่งมั่น จนเขาสามารถพัฒนาตัวเองกลายเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้ นี่อ้อมอยู่นี่ นี่ จนเขาสามารถพัฒนาตัวเองกลายเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเพราะอะไร เพราะความ มุ่งมั่นก็คือพื้นฐานในความสำเร็จ เพราะฉะนั้นครับพี่น้องครับ หลังจากอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วก็นิทานที่ผมเล่าให้ฟังมันเป็นนิทานเหรอมันเป็นตำนานมันเป็นตำรา มันเป็นสิ่งที่ ยืนหยัดได้เมื่อกี่ปีครับ เมื่อ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีมาแล้ว คนที่เขาทำได้คือใคร พระพุทธเจ้า นั่นก็คือหนทางดับทุกข์ เอ้า ผู้หมวดหนทางดับทุกข์ มันเกี่ยวอย่างกับนโปเลียนฮิล ที่มันเกี่ยวกันก็คือหมายความว่าความมุ่งมั่นพื้นฐานแห่งความสำเร็จ ถ้าใครก็ตามที่มีความมุ่งมั่นคุณต้องประสบความสำเร็จแน่นอน สำเร็จยังไงอ่ะ ผมยกตัวอย่างพี่น้องครับ เขายกตัวอย่างเขาคือเขาประสบความสำเร็จได้อยู่ในไหนครับนี่ครับ อยู่ใน indeem Project เขาประสบความสำเร็จยังไงผมยกตัวอย่างครับ สำหรับพี่น้องคนเก่าคนแก่รู้รู้จักคุณยศจันทนเสวี สามสิบกว่าล้านนะครับ คุณโอสมิธบุญชัยนะครับยี่สิบกว่าล้าน มีแต่งซอนัทหลายๆคนทั้งนั้นนะครับที่เขาประสบความสำเร็จที่ผมยกมาให้ดูเนี่ยยกมาให้ดูสำหรับคนที่เคยรู้จัก คุณเคยรู้จักส่วนคนใหม่ไม่รู้จักว่าเป็นยังไง <coughs> คนใหม่ไม่รู้จักว่าเป็นยังไงเหมือนกัน เหมือนสมัยผมเป็นเด็กเลย ผมเป็นเด็กผมก็ไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าคือใคร คุณครูไพรัตน์อาจารย์ไพรัตน์พอผู้ใหญ่ครูไพรัตน์เราก็มาบอกให้ฟังผมก็ไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าคือใครพ่อกับแม่ก็มาเล่าผมมาฟังว่าพระพุทธเจ้า เป็นไผผมก็ไม่รู้ครับ และปัจจุบันผมก็ไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าหน้าตาเป็นยังไง แต่มีคนบอกนี่สัญลักษณ์อย่างนี้คือพุทธเจ้านะสัญลักษณ์นี้พุทธเจ้านะ นั่นคือเราเกิดมา ผมเกิดปีพศสองพันห้าร้อยสิบ เมื่อพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วกี่ปีครับ สองพันห้าร้อยสิบปี ตอนนี้ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระพุทธเจ้าท่าน ปรินิพพานไปแล้วกี่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีเหมือนกัน indeem Project ผมก็คิดว่ามันต้องจะเป็นตำนาน มันเป็นตำนานมันเป็นเรื่องเล่า สำหรับคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วมันก็จะส่งต่อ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 บอกกันว่าใน indeem Project ก็คือความสำเร็จของพี่น้อง คืองานของเรา เพราะนี่มันคือเป็นสิ่งมันเป็นยานอวกาศหรือมันสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่สามารถส่งเสริมสนับสนุนให้พี่ให้น้องสามารถประสบความสำเร็จได้สวัสดีครับท่านผอ.สุริยันครับ นี่ก็คือมนุษย์คนล้านอีกคนหนึ่ง ที่เขาอยู่ในเนี้ย อยู่ใน indeem Project แล้วก็เขาสามารถพัฒนาตัวเองกลายเป็นมนุษย์เงินล้านได้ เหมือนที่ผมยก ตัวอย่างเมื่อกี้เปรียบเทียบว่าความมุ่งมั่น พื้นฐานในความสำเร็จแล้วก็ทำให้เราประสบความสำเร็จ นั่นก็คือพื้นฐาน แต่ละคน เป้าหมายความฝันไม่เหมือนกัน จะเอาความฝันมันเหมือนกันไหมครับนิ้วมือห้านิ้วยังยาวไม่เท่ากันเลย บางคนฝันอยากเป็นตำรวจบางคนอยากเป็นทหารบางคนอยากเป็นหมออยากเป็นครูบาอาจารย์เป็นนู่นเป็นนี่ความฝันเหมือนกันไม่เหมือนกันครับ แต่ที่สิ่งที่หนึ่งที่เหมือนกันก็คือความมุ่งมั่น ความมุ่งมั่นความอยากความปรารถนาที่เหมือนกันทุกคนมีความอยาก มีความปรารถนา เมื่อมีความอยากมีความปรารถนาพวกคุณต้องมีจุดหมายที่แน่นอน ว่าตัวเองต้องการอะไร มีความปรารถนามีจุดหมายที่แน่นอนว่าคุณต้องการอะไร เชื่อมั่นว่าตัวเองต้องทำได้ เมื่อมีแผนการที่แน่นอน มีความรู้ที่แน่นอน มีความร่วมมือจากทีมงาน มีผู้ง่ายคือจิตวิทยาอำนาจจิตมีจิตใจกลายเป็นเจ้าของธุรกิจหรือจิตใจ นิสัยสันดานเขาเรียกว่าอะไรครับ วินัย มีวินัยตัวเอง แล้วมันคือยังไง ตามไปครับพี่น้อง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีพุทธเจ้าประสบความสำเร็จไปแล้ว ในการหาหนทางพ้นทุกข์ เพราะฉะนั้นครับ วันนี้ผมมาหาหนทางพ้นทุกข์เหรอผู้หมวดไม่ใช่ครับ แต่ผมจะมาแนะนำว่ากฎพื้นฐานแห่ง ความมุ่งมั่นแล้วเราจะประสบประสบความสำเร็จได้อย่างไร อยู่ในนี้ครับ ความสำเร็จของพี่น้องคือพื้นฐาน ตรงกันไหมตรงกับเมื่อ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีไหมครับตรงกัน เมื่อตรงกันเอาแล้วจะทำยังไงต่อครับนี่ครับ เมื่อพวกเราปรารถนาใช่ไหม อยากจะมีอิสรภาพทางด้านการเงินด้านเวลาอยากจะมีความสุข หรือทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกัน อาจารย์เฉลิมชัยแกตอนตอนแรกแกก็ปรารถนาแกไปเจออาจารย์ถวัลย์ดัชนี แกก็อยากจะได้อยากจะดีสุดท้ายแกก็ทำได้เมื่อทำได้เสร็จปั๊บแกก็บอกว่า เมื่อทำได้แกก็วางแผนวางแผนถึงที่แกทำได้ไม่ว่าจะเป็นวัดร่องขุนไม่ว่าทรัพย์สินเงินทอง ทุกสิ่งทุกอย่างแกบอกว่าหลังจากที่มันได้แล้ว แกก็หาหนทางพ้นทุกข์ คือหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีหมดครบแล้วเนี่ยแกก็ให้ ไม่ใช่เอานะครับ เหมือนกันอยู่ในนี้ไม่มีคนเอามีแต่คนให้ ให้อะไรให้โอกาส ให้แนวความคิดให้แนวความรู้ มีใครบ้างครับคุณก้อง เจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านเขาบอกว่าเครื่องมือ ที่จะพาพี่พาน้องประสบความสำเร็จได้เขาบอกว่าเครื่องมือนั้นก็คือ indeem แล้วเขามีคณะทำงานมีใครบ้างครับไม่ว่าจะเป็นคุณตรงครับหม่อมหลวงพยศกัลยาณวงศ์ครับ คุณโจ้สมภพปั้นศรีครับ คุณโอมละพีพัฒน์ละพีเผ่าพงศ์ครับคุณเนนี่กะลิเบอรี่ครับ คุณนัน นี่คือผู้มีความสามารถหลากหลาย หลากหลายช่องทางหลากหลายวิธีก็คือหลายๆคนเขาจะเอามารวมกันเขาเรียกว่าเป็นทีมงาน เป็นทีมงานที่จะพาพี่พาน้องพาพวกเราไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ คุณไปคนเดียวคุณไปได้ไว แต่ถ้าคุณอยากจะไปได้ไปก็ไปเป็นทีมครับ อืมแล้วมันเป็นยังไงบ้างครับผู้หมวด บริษัท องค์กรตั้งอยู่ที่ถนนเกษตรนวมินทร์ นะครับพี่น้องไปที่อยู่ในกรุงเทพก็สามารถที่จะไปเยี่ยมชมได้อยู่ที่ไหนใกล้ๆกับโรงเรียนเลิศล่า เนาะ เขามีโรงงาน นะครับโรงงานเองอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่เชียงราย ได้ ไอ เอส โอ ได้มาตรฐานเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่าง ที่สำคัญครับ น้ำแร่พุเย็น หนึ่งในห้าของน้ำแร่พุเย็นที่มีเขาเรียกว่าสารสกัดสารที่มันส่งเสริมสุขภาพ ทำให้สุขภาพไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมไม่ว่าเป็นฟอสฟอรัสโอ้เยอะแยะเลยครับอยู่ในนี้ หลังจากที่คณะวิจัยเขาไปพิสูจน์ มันคล้ายๆว่ามีหัว หัวน้ำเชื้อหรือหัวน้ำหอมที่พี่น้องเอาไปสามารถผลิตแล้ว ที่สกินแคร์เนี่ย เราใส่เราทาหน้าตาเสร็จปั๊บหน้าตาเราก็ดีขึ้นมันช่วยส่งเสริม นะครับเสริมอะไรคนไหนเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นร่องบุ๋มเป็นร่องหน้าผากก็อยากน้ำนมเนี่ยหรือมาใช้ มันก็ทำให้พี่น้องดีมาก ก็เกิดจากน้ำแร่ผู้เย็นหรือ ข้าวหอมเมืองปายครับพี่น้องครับ ข้าวหอมเมืองปายข้าวหอมสามสี อยู่บนไหนครับอยู่บนเขาสูง นี่คือสิ่งที่ส่งเสริมเกษตรกร มันเป็น บริษัทของคนไทย แล้วใช้สินค้าไทย เพราะนั่นเป็นการส่งเสริมสนับสนุนคนไทยใช้ของไทย กินของไทยใช้ของไทย พวกเราก็เจริญรุ่งเรืองครับ ตัวนี้ก็เรียกกาแฟ indeem Coffee Plus ก็เหมือนกันครับ ก็มาจากบริษัทนี้แหละอ่ะต่อครับ มี partner partner ก็คือไม่ว่าจะเป็นอายุน้อยร้อยล้าน ไม่ว่าจะเป็นบริษัท Workpoint ช่องยี่สิบสาม ช่องยี่สิบสามที่พวกเราชอบดูครับรายการคอนเทนต์วิธีการต่างๆดูแล้วมีความสุขอ่ะ เขาให้ความสุขกับพวกเรา เมื่อให้ความสุขกับพวกเราไปไงครับ เขาขายของได้ไหมได้ พอสักพักไม่ว่าจะเป็นอะไรครับ นาโนนีเซียมีไบโอหรือหลายอย่างที่ที่พวกเราชอบดู ชอบดูเสือขายได้ เมื่อขายได้เสร็จไม่ว่าจะเป็นทีวีไดเรกครับ ไม่ว่าจะเป็นเทเลวิสครับ หรือหลายๆที่สกิลอัพเดมี่พันล้านเยอะแยะเลย ก็คือพูดง่ายคือห้าง จำนวนสินค้าต่างๆเขาสามารถย่อแล้วเอาเข้าไปในมือถือพวกเรา พวกเราก็มีห้างในมือถือนอกจากห้างมือถือพวกเรามาชอบกินชอบใช้เปลี่ยนที่ซื้อ ย้ายที่ ย้ายที่ขาย ซื้อที่ขายย้ายที่ซื้อเข้ามาอยู่ในมือถือตัวเอง แล้วได้เงินปันผลคืนก็เรียกว่าได้ cashback คืน สุดยอดนะครับพี่น้อง อยู่ที่ไหนก็ได้ใช้โทรศัพท์มือถือ อยากได้อะไรซื้อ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 เสร็จปั๊บพอถึงเวลาก็ได้นั่น เขาเรียกว่าเครือข่ายผู้บริโภคซื้อกินซื้อใช้นะครับ ไม่จำเป็นต้องขายหรือใครอยากขายก็ได้ ใครอยากขายอยู่ในอยู่ในเว็บถูกดีไง ใครอยู่ในอยากขายในเว็บถูกดีคุณเอาสินค้าเข้ามาขาย เสื้อหม้อห้อมอันนู้นอันนี้เยอะๆต่างๆคุณเอามาขายคือสินค้าที่เป็นโอท็อปเอาเข้ามาขายได้อยู่ในอยู่ในถูกดี นี่ อ้าวรายละเอียดไปศึกษาต่อ นะครับ กลุ่มผลิตภัณฑ์พรีเมียม ผมยกให้ดูไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริม ไม่ว่าจะเป็นกาแฟไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์ ขึ้นรายการผมให้พี่น้องดูแล้วพี่น้องก็ได้ละเอียดถ้าบอกคนใหม่ก็ไปขอดูคนเก่า ว่าขอผอหนูอยากจะดูว่าสกินแคร์เป็นยังไงผอหนูอยากรู้กาแฟเป็นยังไงผอหนูอยากจะกินว่าอาหารเสริมไปถามผอสุริยันหรือไปถามหลายๆคนที่เป็นคนเก่าคุณเลือกเอาเลยครับ รักใครชอบใครกดเอาเลยกดเลยกดจิ้ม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 ได้เลยครับ เนาะ แล้วทำยังไงเราจะไปสู่หนทางแห่งความสำเร็จได้ พื้นฐานความมุ่งมั่นคือพื้นฐานแห่งความเขาเรียกความมุ่งมั่นคือพื้นฐานแห่งความสำเร็จเราจะไปยังไง เราก็ต้องหาตัวเองเอาตัวเองเข้ามาสู่ระบบ เข้ามาเลือกเอานะครับเลือกเอาเลยเลือกเอารายได้ รายได้ก็เลือกเลือกเอากระเป๋าในการที่จะสร้างรายได้ นะครับรายได้จากไหน มันมีอยู่สองช่องทาง ไม่ใช่รายได้ก็เรียกกระเป๋ามีอยู่สองกระเป๋า โทษทีกระเป๋าเล็กกระเป๋าใหญ่กระเป๋าเล็กก็วันละห้าพันสอง กระเป๋าใหญ่ก็วันละสี่หมื่นครับ วันละสี่หมื่น สมัยก่อนปัจจุบันผมทำงานตำรวจ ปัจจุบันเนี้ย สามหมื่นกว่าบาทเกือบสี่หมื่นทำมากี่ปีสามสิบกว่าปี ใช้เวลาสามสิบกว่าปี กว่าจะได้เดือนนะครับเดือนนะครับ เดือนละสามหมื่นเกือบสี่หมื่นเดือนละแต่ในนี้วันละ วันละกับเดือนละพี่น้องนึกออก พี่น้องจะเอาวันละหรือเอาเดือนละ วันละก็ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง ถ้าเดือนละพี่น้องมากี่ชั่วโมงล่ะ เอาสามสิบวันคูณชั่วโมงเข้าไป อยากได้ไวหรืออยากได้นานๆถ้าอยากได้ไวก็เอาวันวัน วันวันละวันละ แล้วทำยังไงต่อครับ คุณก็เข้ามาศึกษาสิครับว่ารายได้ห้าช่องทางมีอะไรบ้าง นะครับรายได้จากการ ขยายองค์กร รายได้จากการ บริโภคซ้ำ นะครับรายได้จากการบริหารองค์กรรายได้จากการบริหารรายได้จากออเซล ออเซลไซส์ S ทำยังไงไซส์ L ทำไง รายได้จากไหนอีก รายได้จากการคะแนนสะสม พวกเราไปไหนครับเขาพาพวกเราไปท่องเที่ยว ท่องเที่ยวที่ไหนล่ะครับ ต่างประเทศ หรือในประเทศก็แล้วแต่ นะครับ ไปดูมาลดีฟ ไปดูหมาเก๊าจูไห่ ไปดูดูไบไปดูโอ โตเกียวโอกินาวาหรือ ไปดูที่ไหน แถวยุโรป ถ้าไม่ติดโควิดก็ได้ไปแล้วครับแต่พอดีติดโควิด พอติดโควิดเสร็จปั๊บก็เอ้า อันนี้ละไว้ก่อนเที่ยวในบ้านก่อน แล้วเดือนสุดๆก็จะเดือนพฤศจิกาเนี่ย เขาก็จะไปเที่ยวในประเทศ อืมเนาะ อีกช่องทางหนึ่งก็คือหลังจากที่พี่น้องขึ้นตำแหน่ง ตำแหน่งก็เรียกว่าตำแหน่ง
ฮัลโหล
ก็เรียกว่าตำแหน่งเกียรติยศ
อยู่ไลฟ์สดอยู่ไงเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ตำแหน่งเกียรติยศนะครับ เมื่อพี่น้องขึ้นสู่มนุษย์เงินล้านเหมือนผอ.สุริยันหรือหลายๆคนเนี่ย พี่น้องก็มีรายได้จากไหนจากการได้สร้างคนซ้ายคนคนขวาคนที่คุณแนะนำมาให้เขากลายเป็นมนุษย์เงินแสน เป็นตำแหน่ง manager คุณก็ได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือหลายช่องทางเลยพี่น้องไม่ว่าจะเป็น Star เป็น Silver Exclusive พี่น้องเยอะแยะเลยหลายทางพี่น้องที่มีเข้ามานะรายละเอียด ไปศึกษาเพิ่มอีกนะครับผมมาแนะนำเบื้องต้นเฉยๆเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญ พื้นฐานความมุ่งมั่นพื้นฐานในความสำเร็จประกอบด้วยอะไรครับประกอบด้วยทีม คณะผู้บริหารใช่ไหมเมื่อกี้ ประกอบด้วยบริษัทประกอบด้วยระบบใช่ไหมครับอืม สมัยก่อนพระพุทธเจ้าฉันท่ายังไง ไม่ว่าจะเป็นมรรคแปดไม่ว่าอะไรต่างๆหนทางดับทุกข์พระพุทธเจ้าค้นพบมาใช้เวลากี่ปีในการค้นพบ เมื่อค้นพบพระพุทธเจ้าก็ถ่ายทอดให้กับปัญจวัคคีย์ เมื่อถ่ายทอดให้ปัญจวัคคีย์เสร็จแล้วเป็นไงต่อครับ ปัญจวัคคีย์ก็ถ่ายทอดส่งต่อไง แล้วปัจจุบันพระพุทธเจ้าก็ส่งต่อไหมครับส่งต่อ พวกเราได้อะไรครับเอ้า
เข้ามา
พวกเราได้ตอนไหน จำได้ไหม เวลาเราสวดมนต์ อืม สวดมนต์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนั่นคืออะไรใครคือกฎพื้นฐานใช่ไหมหรือ อีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรครับพี่น้อง อย่างศีลห้าเนี่ย ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาก็คือศีลห้าจำได้ไหม นั่นก็คือพื้นฐาน เออ เมื่อพื้นฐานพวกเราทำได้อย่างนี้แล้วนี่ก็เหมือนกัน เพราะนั้นเราพื้นฐานเรามีอะไรเราก็มาสู่ระบบบริษัททีมพวกเราตัวเราเอาตัวเข้าสู่ เราก็ไปสู่เป้าหมายให้เวลามันครับ สามถึงห้าปี แล้วเราไปรับเดือนละเจ็ดหลัก เอาไหมล่ะ สามถึงห้าปีเดือนเจ็ดหลักไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ ออนไลน์ยังไงออนไลน์ก็อย่างผมพูดเนี่ยก็คือออนไลน์ แล้ว off ล่ะครับ off ก็ไปหา ไปประชุมไป meeting ไป มีไปแคมป์ไปอะไรต่างๆเขามีคู่มือเขามีคู่มือเขามีเครื่องมือเครื่องมือไม่มี indeem เซเลม ก็มือเครื่องมือให้ หลายๆสิ่งหลายอย่างเขามีให้เมื่อมีให้เสร็จมันอยู่ที่พี่น้องว่าเราจะเลือกเอาแบบไหน เราเลือกเอาสองอย่างมาประกอบกันได้ไหมได้ครับ มันก็คือ ที่ผมพูดขึ้นต้นเมื่อกี้ เมื่อพวกเรามีความมุ่งมั่น มันคือพื้นฐานแห่งความสำเร็จหรือพวกเขากัดบ่ปล่อยอะครับ ตั้งใจแล้วคือเรามีเป้าหมายไง เป้าหมายเมื่อกี้พระพุทธเจ้าก็คือเป้าหมายพระพุทธเจ้าก็คือหนทางดับทุกข์ ก็คือปรินิพพาน พระพุทธเจ้าค้นพบเมื่อค้นพบพระพุทธเจ้าก็อะไรครับ ก็ส่งต่อ ส่งต่อพระพุทธเจ้าคือหมายความว่าการเผยแพร่การบอกต่อ เมื่อการบอกต่อรู้ทุกคนหลายๆคนก็ไม่ว่าจะเป็น พวกพระอรหันต์ต่างๆที่เขาสามารถทำได้ หรือในพุทธศาสนาหลายคนที่ทำได้ มันก็เหมือนกันเมื่อพี่น้องไปสู่เนี่ย ความมุ่งมั่นเมื่อมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองไม่ว่าจะเป็นการเข้าสมาธิการเข้าชงเข้าฌานอะไรต่างๆไปได้ พระพุทธเจ้าท่านก็บอกท่านก็สอน หลายสิ่งเมื่อเรามาศึกษาดูเถอะครับเพราะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างเมื่อเรามาศึกษาเอา เมื่อศึกษาเสร็จเราศึกษาเรากัดไม่ปล่อย เรามีจุดหมายเป้าหมายที่แน่นอน ว่าเราต้องการอะไรเรามีความปรารถนามีความเชื่อในตัวเองมีแผนการที่แน่นอนเมื่อได้แผนการแน่นอนเรารู้ รู้ว่าเป็นอย่างนี้ หนทางดับทุกข์เป็นอย่างนี้ การเกิดการแก่การตายการเกิดการตายอนิจจังทุกขังอนัตตาเมื่อเรารู้เสร็จไปครับ เราก็เอาวิธีการเรามีความร่วมมือจากไหนจากทีมงานมีระบบ มีอำนาจอำนาจจิตก็คือหมายความว่าจิตที่เราคิดว่าเป็นเจ้าของกิจการ แล้วเรา นี่คือเป้าหมาย ทุกคนอยากจะมีความสุขอยากจะมีรอยยิ้มอยากจะมีอิสรภาพอยากจะมีทางด้านการเงินด้วยเมื่อมีแล้วนี่ก็คือกฎพื้นฐานเพราะฉะนั้นครับ indeem โปรเจกต์คือคำตอบ พี่น้องอยากจะได้วันละสี่หมื่น อยู่กับพี่กับน้องครับรายละเอียดยังไงอยากจะรู้ถามกับบุคคลที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี่แหละ พี่น้องรักใครชอบใครก็ไปกดเอา กดเลยถามเลยถามผอ.สุริยันหนูทำยังไงหนูจะได้เดือนละเจ็ดหลักเหมือนผอ.ขนาดผอ.ยังเป็น ครูบาอาจารย์สอนหนังสือแล้วทำไมผอ.ได้เดือนละเจ็ดหลักเพิ่มอีกมันยังไงไปถามผอ.สุริยันดู ไปถามคุณวรัญญา วาวรยานะคุณวรยาคุณเพนก็ได้ครับ อืม คุณวรยาบอกว่าสามถึงห้าปีคุณเป็นมนุษย์เงินล้านคุณเอาไหมอ่ะ เหมือนที่ผมยกตัว เพราะฉะนั้นพื้นที่ของ โทรศัพท์มันบอกไม่เก็บไม่พอเพราะนั้นผมต้องขอลาพี่น้องไปก่อน พี่น้องจงโชคดีมีเงินล้าน พอออกจากบ้านเงินล้านไหลเข้ากระเป๋าทุกคนทุกคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs>